สวัสดีครับทุกท่านครับวันนี้พาทุกท่านมาดูบรรยากาศของการแข่งเรือยาวอำเภอราษีไศลจังหวัดศรีสะเกษนะครับ นี่ครับเป็นบรรยากาศสดๆจากแม่น้ำมูลอำเภอราษีไศลจังหวัดศรีสะเกษนะครับ วันนี้ แข่ง 2 วันก็คือวันนี้กับวันพรุ่งนี้นะครับ วันนี้ 9 พฤศจิกายน วันพรุ่งนี้ก็ 10 พฤศจิกายนนะครับ แข่ง 2 วัน 9 10 พฤศจิกายนนี้นะครับ นี่เป็นบรรยากาศของทีมพายเรือนะครับคุณผู้ชมครับ แล้วก็เป็นบรรยากาศของการแข่งเรือยาวของอำเภอราษีไศลจังหวัดศรีสะเกษครับ นี่เป็นบรรยากาศสดๆเลยนะครับคุณผู้ชมครับ จากด้านหลังหน้าที่ว่าการอำเภอราษีไศลนะครับ ซึ่งด้านหลังก็จะเป็นแม่น้ำมูลนะครับ เป็นสถานที่แข่งขันเรือยาวนะครับ 9 กับ 10 พฤศจิกายน 2566 นี้นะครับคุณผู้ชมครับก็เรียนเชิญทุกท่านนะครับ มาดูการแข่งขันเรือยาวประจำปีของอำเภอราษีไศลจังหวัดศรีสะเกษครับ
ว่าหนาเรื่องอายุขายลูกกันเองตอนนี้น้อง